ไปไหม
อันนี้อันนี้อันนี้ไปไปทำงานที่ที่นู่นนานกี่ปี ทำมาแล้วสองปี อันนี้อันนี้กลับไปนานยังกลับไปฝั่งกัมพูชานานยัง
ก็
เข้าไหม
พี่ชื่ออะไรอ่ะ พูดดังๆนะ
แก้วจุนครับ
เดี๋ยวจุนมาจากไหนครับ
อุตีเป็นเจยครับ
แล้วพี่อ่ะ
การสอบครับ
น้องเขาพูดได้ไหม อ่ะพี่มาจากไหนครับ
ทิชู
สุเปีย
นั่นเนี่ย
ใช่เนียง
อ๋อ มา เดินทางมาเจอกันที่ไหนนะ
ที่เปิดไปครับ
ที่ปอยเปตใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วออกเดินทางจากปอยเปตมากี่โมง
ประมาณตีสามครับ
จนมาถึงแนวชายแดนใช่ไหม
ครับ
แล้วก็มีมีคนนำพาเดินข้ามมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตั้งแต่เวลาเท่าไหร่ครับ
ประมาณเดินพามาประมาณตีสามกว่าครับ
อื
แต่จำเวลาไม่ได้ครับ
ม เดินข้ามมาแล้วพาไปรอที่ตรงไหนครับ
ที่ป่าอ้อยตีตี ครับ
ติดถนนลูกรังใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็รอรถมารับ
ใช่ครับ
จนถึงแปดโมงเช้า
ประมาณแปดโมงเช้าครับ
ทำไมพี่ถึงอยากข้ามมาฝั่งนี้ ฝั่งกัมพูชาไม่มีงานทำเลยยังไงครับ
งานกัมพูชาก็มีแต่ผมเคยมาทำที่นี่นานแล้วครับ
เคยมาทำแล้ว เมื่อก่อนเคยทำงานอะไรพี่
ทำก่อสร้างครับ
ที่ไหนครับ
ที่มินบุรีครับ
มีนบุรีกรุงเทพใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ได้ค่าแรงมาเท่าไหร่
วันละแปดร้อยครับ
อืม เอ่อแล้วเสียค่านำพาเดินมาเนี่ย คนละเท่าไหร่
คนละหกพันห้าครับ
อืม